ข่าวดีมาแล้วนะคะ ใครลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐไม่ทันเตรียมเปิดรอบพิเศษให้แก้ตัวกันนะคะ จะเปิดเมื่อไหร่ยังไง ข้อมูลมาจากไหน วันนี้คลิปนี้มีข้อมูลมาบอกต่อค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครลงทะเบียนในแอปทางรัฐไม่ทันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐไม่ทันหรือว่าลงไปแล้วนะคะ ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จตอนนี้คลังก็เปิดช่องทางให้แก้ตัวนะคะ ได้ลงทะเบียนรอบสองกันแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะ กลุ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการเนี่ยได้รับเงินกันไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายน หนึ่งหมื่น บาทดีใจด้วยนะคะ ใครที่ยังรับเงินไม่สำเร็จก็อย่าลืมไปแก้ในเรื่องของบัญชีที่รับเงินนะคะ การผูกพร้อมเพย์นะคะ รวมไปถึงการทำบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ การต่ออายุนั่นเองนะทุกคนตอนนี้ค่ะเงินดิจิทัลเฟสสองในหลายๆคนรออยู่ ล่าสุดมีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐเลย หรือคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะทำการแก้ไขข้อมูลหรือยืนยันตัวตนไม่ทันลงทะเบียนไม่สำเร็จค่ะ ล่าสุดมีคำชี้แจงมาแล้วนะคะ ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ หรือลงทะเบียนแล้วแต่ทำการแก้ไขข้อมูลไม่ทันนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีโอกาสแก้ตัวในครั้งที่สองค่ะ ก็จะเปิดโอกาสให้สามารถมาเลือกลงทะเบียนในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ ทั้งนี้นะคะ กระทรวงการคลังเนี่ยได้เคยให้ข้อมูลไว้ว่า จะมีการกำหนดให้เปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้นะคะ คาดว่าจะเป็นในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งช่องทางการลงทะเบียนนะคะ ก่อนหน้านี้ได้บอกไว้ว่าจะลงทะเบียนผ่าน สาม ธนาคารของรัฐทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออมสิน ธนาคารธกส หรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะและขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวไปที่สาขาก็สามารถลงทะเบียนได้เลย ซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยนะคะ หรือว่าลงทะเบียนในแอปทางรัฐไปแล้ว แก้ไขข้อมูลไม่ทันนะคะ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เขาคาดว่าคนเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีโอกาสแก้ตัวนะคะ มีมากถึง สิบ ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ต้องรอทางภาครัฐนะคะ กำหนดว่าจะลงทะเบียนได้วันไหนนะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนได้ที่ สาม ธนาคารเหมือนเดิมตามที่ได้มีข้อมูลอยู่ก่อนหน้านี้ไหม และก็คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอค่ะ รอการประกาศผลนะคะ คนที่ลงทะเบียนสำเร็จเนี่ย รอการประกาศผลอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านนะคะ ก็จะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าหากทางภาครัฐทำระบบสำเร็จนะคะ เราก็จะได้รับเงินดิจิทัลได้ใช้กันช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์นะคะ หลายๆคนสงสัยเหมือนเราก็จะได้ทราบคำตอบกัน สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ